Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเล่นตัว เออเร่อ นะคะทุกคน ก็ระดับเม็ดเขียวนะคะทุกคน
全力でぶつかっていきます。
โอ้โห นี่นะคะ นี่เหมือนโปรแกรม <laughs> อัดบั๊กหรือเปล่าทุกคน อ่ะ ทุกคนนะคะก็นี่นะคะ พระเอกของเรานะคะก็ระดับเม็ดเขียวนะคะทุกคน <laughs> ดูอวดค่าพลังก่อนนะคะ สาระไม่มีนะคะคลิปนี้อ่ะ ล้อเล่นนะคะนี่ ก็ค่าพลัง สองพันแปดร้อย นะคะทุกคน อันดับ ห้าสิบ นะคะตอนนี้ <coughs> อ่ะนะคะ วิธีเล่นเวียอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูนกันดีกว่านะคะ อ่าฮะ จะเตรียมรูน รูนนะคะก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นสายกายภาพหมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นอันนี้ สิบ เม็ดนะคะนี่ นี่นะคะ สิบ เม็ดแล้วก็ ดราก้อนคลาวอีก สิบ เม็ดนะคะ แล้วก็นี่ เอส <laughs> อีก สิบ เม็ดนะคะ หรือว่าคือตัว เออเร่อ นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าแบบจะเอาไปป่าก็ได้ จะเอาไป offlane ก็ดีนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าผู้ชมนะคะอยากได้เอาไว้ เออเร่อ สายไหนนะคะ แล้วแต่ความถนัดแล้วก็ ulti เออเร่อ มันจะนานนิดหน่อยนะ นิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ เซต item นะคะ แนะนำให้ออกเป็นเซตประมาณนี้นะคะ ถ้าคนที่เอาไปเล่นฟาร์มป่านะคะ จะถ้าเซตเนี้ยจะแรง จะอึดแล้วก็แรงนะคะ อยากให้ดูนะคะว่าประวัติการเล่นนะคะ ก็สามารถเล่นโซโล่แรงไปคอนได้นะคะทุกคน สกอร์อาจจะแบบ โอ้น่ารักไม่ค่อยบวกเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะสามารถเอาไปเล่นแบบโซโล่แรงไปคอนได้โหดๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวสอนเล่นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวตัดไปในเกมค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ warp มาอยู่กันในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเดินไปเอา buff แดงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ตี buff แดงแล้วก็จะได้ขึ้นไปตีมังกรเล็กกันนะคะ ทุกคนตอนนี้อ่ะรอ buff แดงนะคะ ตอนนี้ปึ๊บแล้วก็ตีไปนะคะ อันนี้คือบอกไม่ไม่ได้เล่นโหมด rank นะคะ เล่นโหมดธรรมดานะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเล่น rank แล้ว <laughs> เดี๋ยวมันตึงตึงเกินนะคะ อันนี้มามาสอนเล่นเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เหลือ creep ด้านล่างไว้หนึ่งตัว แล้วก็มาตี buff ฟ้านะคะ ทุกคน อันนี้คือเราบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราก็เล่นฟาร์มป่าไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ตี buff ไปก่อนนะคะ เอาจริงๆแล้วก็เล่นฟาร์มไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปเอาเนี่ยนะคะ มังกรเล็กก็จะเกิดทันพอดีนะคะ นี่ก็ตีมังกรเล็กไปนะคะทุกคน ปึ๊บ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 อ่าโอเคค่ะ ตีมังกรเล็กเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินมาเคลียร์ creep ตรงกลางนะคะ ทุกคน นี่ต่อยไปหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้ ป๊าบ แล้วก็มาฟาร์ม ฟาร์ม creep ต่อนะคะ creep ที่เหลือแล้วก็เพื่อที่จะรอคองเกิดนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ มาตอนแรกจะมาเอาคองแต่คนบวกกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ทำการ ulti เปิดไปเลยนะคะ ทุกคน ปึ๊บ แล้วก็กดปึ๊บ skill ที่สองไปนะคะ จะแตกไหมแตกไหมโอ้โห ซานิแตกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็หนีสุดชีวิตนะคะ แพนด้าตามมานะคะ ทุกคน ช็อตนี้เป็นจังหวะนรกมาก เราก็พยายามวนป้อมนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม แล้วแพนด้าก็จะโดนป้อมตีตายนะคะ เหมือนเป็นคิวแรกคิว อ่ะ จิวมาช่วยเราฟาร์มนะคะ เพราะว่าเขา เอ เอฟ เค นะคะ ทุกคน อ่ะ เหมือนสี่ ตอนนี้เหมือนเล่น สี่ต่อห้า นะคะ อันนี้คือเลือดนักสู้นะคะ คือ ulti เปิดไปเลยนะคะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ skill ที่สองไปนะคะ ปึ๊บ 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 ทุกคน โอ้โห ซิลไปแล้ว ซิลเปิดไปแล้ว ตอนนี้เหมือนไม่ไหวนะคะ ก็ถอยกันไปก่อนนะคะ ทุกคน เลือดนักสู้นะคะ แต่ไม่ไหวก็ต้องถอยกันนะคะ ตอนนี้ อ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาเอา buff อะไรต่างๆนานาไปก่อนนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าขึ้นเป็นซิล เอ เอฟ เค นะคะ ปึ๊บ แล้วก็กดปึ๊บหนีไป อ่ะ พยายามเอา buff นะคะ ให้เราแบบได้เงินได้อะไรอย่างงี้นะทุกคน นี่ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ขึ้นไปทำการเอามังกรเล็กเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็รับกันไปเต็มๆเลยนะคะ สามคน แล้วก็เคลียร์ creep นะคะ เอาป้อม เหมือนมันเล่นไม่แบบฟาร์มป่าเดิน patch ใหม่เนี่ย เหมือนแบบเล่นไม่ค่อยยากนะคะทุกคน แต่ก็ค่อยๆฝึกเล่นกันนะคะ ก็ดู ก็ดูคลิปหลายๆช่องประกอบได้นะคะ ทุกคน อ่า คือปกติเราไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่งฟาร์มป่านะคะ อันนี้เจอนาตาย่านะคะ แล้วก็ ulti ไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กดปึ้งนี่นะคะ ปึ้ง แล้วก็เจอซานิสนะคะ ทุกคน เหมือนมาสองนะคะ แพนด้ากับซานิสไม่ไหวอะทุกคน แต่นะนาตาย่าแรงนะคะ เกมนี้ ให้เรา เราต้องให้นาตาย่าแบกนะคะ เมื่อกี้แพนด้าเอาเราใช่ไหม แล้วก็นี่ปึ๊บ เจอจบไปนะคะ เคลียร์ creep กลางนะคะ ทุกคน โซนนะคะ ให้เราเอากลางเราจะได้เล่นง่ายๆขึ้นนะคะ เอา เอาป้อมกลางนะคะ ทุกคน นี่ปึ๊บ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 นี่นะคะ แล้วก็เดินมาเอา creep ล่างนะคะ นี่ แล้วก็ดันป้อมไปนะคะทุกคน พยายามเล่นแล้วก็ช่วยทีมดันป้อมแล้วก็ไปแก๊งอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเขาจะได้เล่นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสชนะสูงขึ้นนะคะทุกคน อ่ะ นี่ คือรูปที่เรา รูปที่เราอะให้อันเนี้ยให้ดูเนี่ย คือเราอะเล่นแล้วก็เราชนะลงแรงแบบห้าตาติดเลยทุกคน คือแบบทีมแบกด้วยนะคะทุกคน อ่ะ พยายามเอา เอาบัฟเอาอะไรก่อนนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ขึ้นมาดันป้อมเลนบนนะคะปึ๊บ แล้วก็อันตีเปิดไปนะคะ ก็พยายาม save ตัวเองไว้นะคะทุกคน นี่ปึ๊บ ลาวิว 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 ลาวิวยืนนิ่งเลยอะทุกคน ยืนนิ่งก็เสร็จนะคะ ก็เอาป้อมเอาอะไรไปนะคะ ตอนนี้ปึ๊บ เคลียร์ creep ไปค่ะทุกคน พยายามเข้าเอาป้อมนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือ ulti ไปไหนไม่รู้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะทุกคน อ่ะ นาตาย่าแรงมากนะคะ นี่ ป้อมยิงนะคะ รีบออกมาก่อนนะ ดูมัน มันดู มันดูเล่นง่ายนะทุกคน แต่จริงๆอ่ะ ตัวเออร์เลอร์อ่ะ ถ้าแบบเพิ่งจับใหม่ๆ ทุกคนจะแบบ แบบ ถ้ามัน มันก็แอบเล่นยากอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาสอนเทคนิคเล่นเออร์เลอร์แบบละเอียดเลยนะคะ patch ใหม่ เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้านะคะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็พยายามแบบช่วยทีม นาตาย่าแหละ เกมนี้นาตาย่าแรงมากนะคะ ก็เลยแบบเล่นง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เอาซานิดนะคะ ตายกัน ที่เรียบร้อย ดูสกอร์เรานะคะ สี่หนึ่งสาม นะคะ ก็ตายกันไปหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ ก็เลือดไม่ไหวแต่ใจยังสู้นะคะ วรีวันนี้นะคะทุกคน นี่ ปึ๊บ นี่นะคะ อ่ะ ดูนะคะ นี่ทุกคน ก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไร อ่ะ นี่นะคะ ดูว่าตัวนี้จะได้แพนด้าไหม ทำไมเขายืนนิ่งกันมากทุกคน <laughs> อ่ะ เอ็กเนียลมา ปึ๊บ ปึ๊บ เจอไปนะคะ ก็พยายามแบบดูเลือด ดูเรา ดูเลือด ดูอะไรด้วยนะคะทุกคน บางทีเลือดก็ไม่ไหวนะคะ ก็พยายาม save save นะคะทุกคน จะได้แบบไม่ตายเยอะเกิน ทีมเขาจะได้ไม่ได้แบบไม่ต้อง ไม่ได้เกิดอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยทำไมทีมเขาแบบดูยืนนิ่งๆนะคะทุกคนนี่ อ่า แล้วก็มานะคะ กด ulti กด ulti ปึ๊บ ว่าวนะคะ ไม่โดนสักตัวเลย อ่า พยายามเข้าจบเกมเคลียร์ creep ก่อนนะคะทุกคนนี่ ขณะที่เพื่อนกำลังบวกกันมันนะคะ ก็เคลียร์ creep มามานะคะ นาตาย่าแรงมาก ขอบคุณเกมนี้เลยนะคะ ที่นาตาย่าแบก อ่ะ ก็พยายามเอาป้อมเอาอะไรนะคะ ตอนนี้เราโดน นาตาย่าฝั่งนั้นนะคะทุกคน กดปึ๊บ ulti มาค่ะทุกคน ปึ๊บ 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 โอ้โห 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 แรง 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 แรงไหม โอ้โห ตายนะคะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนดันป้อมไปนะคะ ดูดูสกอร์นาตยานะคะ โอ้โห kill ไป สิบเจ็ด ตัวนะนาตยาได้ เอ็ม วี พี นะคะทุกคนเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาสอนเล่นเออเร่อแบบละเอียดเลยนะคะ จะเป็นเออเร่อแบบ offlane ไต่ rank ไปคอน โซโล่แรงไปคอนได้แน่นอนนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนนะคะ เราเออเร่อเม็ดเขียวเลยนะคะทุกคน